แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเข้าแล้วนะคะ สำหรับเงินบำนาญชราภาพของประกันสังคมจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บาท มาดูว่าสูตรคำนวณใครได้บ้างนะคะ เงินผู้สูงอายุสิทธิประกันสังคมล่าสุด สำหรับผู้ประกันตนเกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปีจะได้เงินตลอดชีวิตนะคะ รอบการจ่ายเงินเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมเงินเข้าแล้วนะคะ เงินบำนาญชราภาพประกันสังคมจ่าย สามพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยสำนักงานประกันสังคมมีกำหนดจ่ายเงินบำนาญชราภาพเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ กำหนดวันจ่ายเงินบำนาญชราภาพแต่ละเดือน เงินจะเข้าบัญชีวันไหนมาดูกันนะคะ สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินบำนาญชราภาพเข้าบัญชีผู้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน หากวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันหยุดราชการ เสาร์หรืออาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ สำนักงานประกันสังคมก็จะเลื่อนการจ่ายเงินเป็นวันทำการก่อนวันหยุด เวลาที่เงินจะเข้าบัญชีขึ้นอยู่กับรอบระยะเวลาประมวลผลของแต่ละธนาคารนะคะ ผู้มีสิทธิ์รับบำนาญชราภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากท่านยื่นขอสิทธิ์ภายในวันที่ เจ็ด ของเดือนนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในงวดเดือนนั้น หากยื่นขอรับสิทธิ์หลังวันที่ เจ็ด ของเดือน จะได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปรวมงวดเดือนปัจจุบัน เงินบำเหน็จชราภาพจะได้รับภายใน เจ็ดถึงสิบ วันทำการไม่นับวันหยุดราชการนะคะ หลังจากได้รับการอนุมัติ เงินบำนาญชราภาพหลังจากได้รับการอนุมัติแล้ว เงินจะโอนเข้าบัญชีภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนถัดไป หากวันที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันหยุดราชการนะคะ สำนักงานประกันสังคมก็จะโอนให้ก่อนวันหยุดราชการ มาดูสรุปเงื่อนไขผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมนะคะ อายุของผู้ประกันตนต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ความเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือพนักงานบริษัทนะคะ หรือมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนโดยสมัครใจต้องสิ้นสุดลง ระยะเวลาการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ หากส่งเงินสมทบน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีจะได้รับเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนครั้งเดียว หากส่งเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป จะได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือนตลอดชีวิต ได้เงินเดือนละเท่าไหร่นะคะ มาดูสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินเดือนตลอดชีวิตให้กับผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ วิธีคำนวณเงินบำนาญชราภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เงินบำนาญจะคำนวณจากร้อยละของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณ อัตราเงินบำนาญจะแตกต่างกันไปตามระยะเวลา การส่งเงินสมทบ นั่นก็คือจะได้ไม่เท่ากันนะคะ มาดูตัวอย่างจำนวนเงินบำนาญชราภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ระยะเวลาส่งเงินสมทบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีจะได้รับ สามพัน ถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน ระยะเวลาส่งเงินสมทบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปี ได้รับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ระยะเวลาส่งเงินสมทบ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปีนะคะ จะได้รับ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ระยะเวลาส่งเงินสมทบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี จะได้รับ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เงินเข้าแล้วนะคะ วันนี้สำหรับสำหรับเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมจ่ายสูงสุดที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ใครได้เท่าไหร่ ช่วงอายุเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เช็คได้ในคลิปนี้นะคะ อัปเดต ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด